ตอนนี้พี่ต่อเพิ่นลงคาดเนาะพี่น้อง เพิ่นลองคาดเบิ่ง <laughs> คาดเป็นเฉยเนาะ คาดเป็นเฉยเนาะ
เมื่อยเด้
เออ เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย คาดเพื่อสิแดกเนาะ ไฮ่น่ะแฮงแข็ง ไฮ่นั้นโตข่อยคาดแล้ว มันเป็นนาเหือกว่า มันแข็ง คาดนั่นงามแหลก ไถสบายเนาะพี่น้อง มันมีเฮือนแนวปั่นเนาะ สบาย บ้านเฮา ยังบ่ทันได้ทันสมัยอยู่พี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบใส่กับฝั่งไทย สิรอดอยู่บ่เด้เนาะ นอนติ นอนนำ
กราบสบายดี สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อย คาดได้ไฮ่เดียวบ่พอ บ่แล้วซ้ำครับ ไฮ่นั่น เพราะว่าบ่าวด่อนมาปรับให้นะครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับ เพราะว่าต้องปรับให้มันเรียบนะครับ ย่ำให้ดินมันลงก่อนครับ เกือบตายพี่น้องเอ้ย นั่งแอกแลกอยู่นี่ครับ อยู่ใต้ฮ่มไม้ บ่าวด่อนไถ กำลังคาดอีกไฮ่หนึ่งครับ ไฮ่ที่ 3 โอ้ มันแดดคักครับพี่น้อง ก็ดีที่มันลมครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ สมาเมื่อยแท้ บ่เคยจับโดนเนาะ รถไถนี่ มาจับแล้ว โอ้ย เป็นเจ็บๆ คิงเด้บาดนี่ ฟื้นแล้วพี่น้อง หลังจากพักไปชั่วโมงหนึ่ง เกือบตาย เดี๋ยวบ่าวด่อนกำลังไถอยู่อีกไฮ่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิคาดซอยเพิ่นครับ บ่าวด่อนเป็นตาเมื่อยแฮง สองไฮ่ซ้อนเลย โอ้ บ่ไหว บ่ไหวอีหลีครับ มันเมื่อยครับ มันบ่เคย บ่ได้จับโดรนนะครับพี่น้อง มันบ่ได้จับรถไถโดรน มันก็ ก้อนขี้ไถก็บักใหญ่หนึ่งครับ แบบว่าก้อนขี้ไถมันเป็นหน้าดินเหนียวครับ มันหน้าบ้านมันเป็นหน้าดินทราย มันขาดง่ายครับ 3 บาทก็เรียบครับ อันนี้มันดินมันเหนียว มันก้อนมันแข็งนำนะครับพี่น้อง มันบ่ได้มาดินให้มันแตกนำเนาะ มันก็เลยแบบว่าไถยาก เหยียบอ้อม แล้วก็เหยียบอ้อมรอบนึง แล้วก็ขัดขวาง ไล่ขวาง ไล่รอง ไล่รอง แล้วมาเกี่ยไล่ขวางอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มันสี่ห้ารอบครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบ่าวดอนไถอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลยครับ ลมว่อยๆ ครับ เป็นตานอนเว็นดีขนาด ดีที่ว่ามันบ่ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง แดดมันบ่แฮง มันลมนำ มันก็เลยเย็นนะครับ พ่อเฒ่าเพิ่นกำลังซ้อนพันธุ์ ไอ้พ่อเฒ่าเพิ่นกำลังไอ้นี้ เป่งน้ำครับ นี่ครับ ไฮ่เพิ่นที่เพิ่นหว่านแล้ว ไฮ่นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ไฮ่ มันลำบากอีหลีเนาะพี่น้อง เฮ็ดไถรถอีแต๊ก อยู่ไทยมันก็สำบายครับ รวดเดียวเลยเนาะ ใช้รถปั่นอย่างเดียวครับ เรียบแป๊บ เรียบแบบเรียบแฮงครับ อยู่ไทยน่ะ ใช้รถปั่นเนาะ อันนี้เพิ่นจูดขี้เหงื่ออยู่พุ้นครับ จะเฮ็ดดูดู เขาเจ้าก็เฮ็ดก็ได้พี่น้อง มันด้วยว่าเครื่องจักรอิหยังมันบ่มีหลายเนาะ เสียมโศกหญ้า หญ้าไมยราบนะครับ ให้มันแห้ง แล้วก็เผาครับ หญ้าไมยราบ เหยียบนำนี่ก็เจ็บตีนล่ะครับพี่น้อง บ่าวสกลว่าข้อยจนตีนสอดมันว่าปีกาย มันก็สิเป่งน้ำใส่ไว้ครับพี่น้อง ก็สิไถให้ดินมันซุ่มนะครับ ให้มันไถง่าย ถ้าบ่เป่งน้ำมันก็สิเป็นขาวขึ้นเลือดแนวนี่ครับ ไถบ่ได้เข้าเด้อครับเนี่ย หญ้าก็หนา มันต้องใส่ผานเดียวครับ ไถ เพราะว่ามันหนาเนาะ หญ้ามันไถบ่เข้าเด้ ไฮ่นี่เพิ่นก็หว่านแล้วก็ ข้าวก็ก่อนสิเอามาหว่านเพิ่นก็เอาไปหม่านะครับ หม่าข้าวเปลือกให้มันเกิดหน่อจัก 2-3 มื้อ ก็จั่งเอามาหว่านนะครับ จั่งสิตั้ง คันหว่านนาตมมันต้องหว่านจั่งซี้ครับ ถ้าหว่านอยู่ไทยนาปีเขาเจ้าสิหว่านแห้ง
หน้าเป็นจะได้
โอ้เมื่อยพอบ่ได้จับโดนเป็น 20 ปีแล้วแหม
บ่เคยเฮ็ดบ่ เคยอยู่บ่
เคยอยู่ครับบ่ได้จับ20กว่าปีล่ะ
โอ้ย บ่แม่นเคยแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่เขาจังหน่อยพุ่น
เคยแต่คราวน้อยๆพู้นครับ
รถไฟอันนี้นี่บ่
แม่นครับ บัดนี้ พอเข้า ม.มาเขาก็บ่ได้ใช้ล่ะครับ อันนี้
ก็โอ้
เขาก็ใช้รถไถใหญ่เบิด
รถ ไฟใหญ่เนาะ
ครับเฮ็ดนามือเดียวอยู่ไทยนั่นครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เท่านี้มือเดียวแล้วนี่เนาะ
ครับมือเดียวนี่ครับ <laughs> เขาเจ้าแล่นแล้วก็ปั่นเอาให้เรียบโลดครับ
บ่แม่นนั่นนี่ต้องดินเนาะมันเรียบเลยเนาะ
ครับ แม่น
โอ้ย
เทิงนานี่มันก็เป็นนาดินเหนียวนำเนาะ
ดินเหนียว
นาผมมันเป็นนาดินทราย
โอ้ ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดโอ้ว่าแต่
<laughs>
ข่อยก็ยังบ่ไหวเลยมีแต่ลูกแล้วอาศัยลูก
แม่นเนาะ
เหนียวเหนียวหนัก
เหนียวก็น้ำแตกนำบาดนี้เหยียบสี่รอบห้ารอบก็บ่แตก
แม่น
อยู่ไทยอยู่บ้านอยู่นาผมสองสามรอบแตกเรียบ มันถ้าใส่รถนี่นะครับ มันเรียบไวเพราะว่ามันเป็นดินทราย
ใช่แม่นแล้ว
แม่นครับ
โอ้ย
โอ้ยนาดินเหนียวคักว่ะ มันสู้ทนคักอีหลีว่ะ ซ้อนคันนั่นน่ะ ซ้อนคันแทก็คือ ไถให้มัน ชิด คันแทนะครับ ให้มันเข้าคันแทนะครับ เพราะว่ามันสิเหลืออยู่ช่องจั่งซี้ครับ มันสิบ่ถูกก้อน มันสิบ่ถูกไถ ก็เลยต้องซ้อนคัน เมื่อยวะ คักอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ เบิดมื้ออีหลีเนาะ เมื่อยแท้เดะพี่น้อง มันเป็นนา มันเป็นขี้ตมนะครับ เอ้ยมันเป็นนาดินเหนียวเนี่ยครับนี่ ดินมันแข็งแข็งครับ ข้อยซื้อข้าวกินดีกว่าเด้อข้อยไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นเอา ข้อยบ่เฮ็ดดอกข้อยว่า <laughs> ถ้าพ่อกับแม่ปล่อยเฮ็ดนาคือสิบ่ได้กินดอกข้อย บ่าวเอมันเฮ็ดผู้เดียว โอ้ย สุดยอดเลย เอบ่าวลาวน่ะครับ เก่งอีหลี นาเอบ่าวลาวก็ข้ามห้วยไปเนี่ยครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะ ฮอดบ่าย 3แล้วพี่น้อง ไปไถอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะครับ โอ้เมื่อยเป็นเมื่อย บ่แม่นไปไถหรอก ไปคาดครับ โอ้ถ้าเป็นจั่งซี้ก็คือผมนี่บ่สู้ดอกครับ นาดินทรายก็ส่ำหนึ่งเด้อครับพี่น้อง นาดินทรายมันบ่ได้ ยากปานนี้นะครับ เออนี่นาดินเหนียวหินแห่บาดนี้ มันเป็นคือดินจอมปลวกนะครับ มันเหนียวเหนียว มันแข็งครับ มันคาดมันแตกยาก บ่าวด่อนกำลังไถ อีกไร่หนึ่งอยู่ครับ ผมมาเซาเมื่อยนะ โอ้เมื่อยครับสินอนหลับแซ่บมาแล้ว แม่น้ำขิงเมือล่ะครับ กับ หลาน หลิงหลิง มันลมแรงครับบ่เป็นตาอยู่ดอก มันลมแตกอื้ออื้ออยู่ แฮ่งย้านเถียงปลิวครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่า ไอ้ พ่อเฒ่าบ่าวด่อนเพิ่นนอนอยู่เตียงนี่เนาะครับ เพิ่นน่าจะเฮ็ดใหม่ ไอ้น่าจะกั้งผ้าใบใหม่ครับ ไก่น้อยเพิ่น อันนี้ผมอยู่ห้วยครับพี่น้อง นั่งเล่นอยู่ข้างห้วย บักเลิกๆเนาะ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเมือล่ะครับ บ่าวด่อนเพิ่นไถอีกก่อนจักไร่ มันสิคาดนำก็บ่จัก เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ คือเมื่อยก็สิย่างฮอดเรือนบ่ ประมาณ เกือบหลักหนึ่งพู้นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่ามันย่างอ้อมเนาะ มันย่างบ่ได้เป็นทางซื่อ ทางมันก็ ผ่านามาแล้วก็ มาลงห้วยนะครับ มันก็เลย แบบเป็นอ้อมอ้อมเดี๋ยวมื้อแลง ฮอดเรือนก่อนสิ พากันเฮ็ดแนวกินกินกับหยังเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง ขอเอาชีวิตรอดให้ฮอดเรือนก่อน ตอนนี้ เอ้ยบรรยากาศดีดีครับพี่น้องเย็นดี เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีครับ ท่อน้ำเพิ่นสูบใส่ เพิ่นโป่มใส่ ไอ้ ขึ้นใส่นาครับ มาดินไว้ ไก่นี่มันบ่ย้านคนเลยตั่ว อย่าตอดข้อยเลย ข้อยตกใจเลย พู้นบ่าวด่อนครับ โอ้ แดดร่มลมตกแล้วครับพี่น้อง ลมมาอื้ออื้อ ผมว่าฝนสิตก ทำบุญบ้านนาขามอยู่เดี๋ยวนี้ มื้อแลงลำเรื่อง กับลำ เอ้ยกับวง รำวงครับ ต้นบ่าวดอนเด้ มันเมื่อยแท้ๆเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่าวด่อนเฮ็ดดู๋ดู๋มันก็น่าสิชินแล้วล่ะครับ มัน นาดินเหนียวครับ มันยากอีหลีอย่างผมว่าล่ะครับ อยากให้มาลองสัมผัสเบิ่งครับ มัน อยากเอารถไถใหญ่มาใส่ให้บึ้มบึ้มคราวเดียวนะพี่น้อง นาพันนี้2 มื้อ เต็มที่หว่านแล้ว ผมคือสิเจ็บคิงอยู่ดอกครับ มื้อแลง ไปบุญนาขาม จักสิไปนำเขาได้บ่ได้เดะ เป็นเจ็บเจ็บแอวบุ แล้วล่ะ ไถเหลือคาดครับ มันสิคาดนี่บ่ ถ้าคาดก็สิไปคาดครับ ทรงสิเมื่อยเนาะ มันบ่ทรงหรอกครับ มันเมื่อยคักคักล่ะครับ ผมก็จนเจ็บแอวเนาะ พ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่นสิว่าแนวใด คือสิคาดต่อนะ เบิ่งทรง แนวใด มันบ่แม่นน้อยน้อยเดะครับ นาน่ะมันกว้างกว้างพู้นเดะครับ พู้นฮอดหลักรั้วพู้น หลักรั้วนั่นครับ ก็สุดป่าเลย สุดป่าโอ้ โค้งเลยครับ ข้ามป่าไปนั่นก็แม่นนาเขาเจ้าอีกครับ แม่ใบเพิ่นก็ดู๋ดู๋ เอาอยู่เบิดมื้อเดะพี่น้อง จั่งแม่นเขาเจ้าดู๋คักดู๋แหน่ นามันบ่ได้เฮ็ดนาปีเนาะล่ะครับพี่น้อง มาเฮ็ดนาแซงเอา หญ้ามันก็ขึ้นหลายครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ล่ะครับ เห็นบรรยากาศ ฮะ บ่ เห็นบรรยากาศงามงามแล้วอดถ่ายบ่ได้ครับ อยากเก็บมาให้เบิ่ง นาอยู่ตีนภูนะครับ ว้า นี่เขาเจ้าเลี้ยงปลาเด้อครับ เจ้าของนาเพิ่นน่าสิดูแรง เบิ่งนาเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้า คักอีหลีนาตรงนี้ มาอีกก็อยากถ่ายอีกครับ มาเช้าก็ถ่าย เพิ่นสิดำเอามั้งนี่ครับ นาตีนบ้านงาม ดำห่างก็ได้ฮวงครับ หว่านเสียดายมันเนาะ ถ้าหว่าน โอ้ พี่น้อง คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งประมาณนี้เด้อครับ มาซอยบ่าวด่อนไถนามื้ออื่นก็สิมาอีกมื้อหนึ่งซะ เพราะว่า มื้ออื่นสิมีคนมาซอยนะครับ ซอยบ่าวด่อนอีกมื้อหนึ่ง เอาล่ะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ